คลิปนี้นะคะเรากลับมาอยู่กับไม้ของ VS อีกแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่า VS เนี่ยเขาออกไม้ใหม่ทุกเดือนเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ตามกันแทบจะไม่ทันเลยเนาะก็รีวิวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในตัวช่วยในการตัดสินใจนะคะสำหรับใครที่ชอบไม้สายบุกที่ออกสปีดเนี่ยต้องไม่พลาดที่จะฟังคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอยู่กับไม้ Assassin 47 นะคะ นี่เลย ดูซองเขานะคะแบบอลังการมากเนาะต้องบอกว่าไม้ Assassin 47 เนี่ยมันเป็นไม้บุกสายสปีดนะคะ แล้วก็มีด้วยกัน 2 สีนะ มีสีดำกับสีขาวนะคะ ส่วนตัวที่แป้งได้มาเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะ ออกสีดำม่วงนะคะนี่เท่มากๆนะคะ ก็ไม้นี้นะคะเขามีฉายาว่านักฆ่าในเงามืดนะคะ นี่เราก็ได้ไม้สีดำเลยเนาะหรือว่านี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของนักฆ่าในเงามืดหรือเปล่านะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังสเปคของมันกันก่อนเนาะว่าเป็นยังไง สเปคของไม้ตัวนี้นะคะ จะมี balance point อยู่ที่ 295บวกลบ3นะคะ ความยาว 675 นะคะ ขึ้นเอ็นได้สูงสุด 30 ปอนด์น้ำหนักไม้ 4U นะคะ แล้วก็ด้ามจับเนี่ยเป็น G6 นะคะ ส่วนเทคโนโลยีของมันเนี่ยก็จะเป็น 30T Mitsubishi Carbon Sheet นะคะ เฟรมแบบหกเหลี่ยมนะคะ Hexagon Base Frame นะคะ แล้วก็ก้านเนี่ยจะเป็นก้าน 7040 Super Elastic นะคะ แล้วก็กรวยแบบใหม่เนาะ กรวยที่ทำให้การออกลูกเนี่ยมันนิ่งขึ้นนะคะ นี่เรามาดูกรวยนี้กันเนาะ นี่เป็นกรวยแบบใหม่ของทาง VS นะคะ โอเค ก็สำหรับ feeling ในการตีนะคะก็ตอนแรกที่ทาง VS เขาจะส่งไม้มาให้เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยมีไม้ใหม่อีกแล้วนะ เราก็จะอยากรู้สเปคก่อนเนาะว่ามันเป็นสเปคแบบไหนนะคะเขาก็บอกว่าเป็นไม้บุกสายสปีดแป้งนี่แบบตาวาวเลยนะ พอบอกว่าราคา 1,990 อ่ะเฉยๆอีกแล้วพอรู้สึกว่าแบบในราคานี้มันจะทำได้ดีไหมเนาะพอได้ลองตีนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตีง่ายมากแล้วมันก็เข้ามือมากเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยแป้งเป็นคนชอบไม้ balance ที่ออกบุกนิดนึงเนาะแต่ต้องมีความเร็วของไม้นะคะแป้งจะชอบไม้สเปคแบบนี้มากเลย แล้วไม้ตัวนี้มันก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของไม้เนี้ยก็คือลูกดาดนะ ลูกดาดเนี่ยมันทำได้ดีมากด้วยความที่หน้าไม้ไวเนี่ยลูกหน้าเน็ตเนี่ยมันก็แบบ คือไม่เป็นปัญหาเลยในการพลิกไม้ตี2จังหวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ อีก จุดหนึ่งที่ดีของสำหรับแป้งนะก็คือ grip G6 คือด้วยความที่แป้งเนี่ยเป็นคนมือเล็กเนาะ พอเป็น grip G6 เนี่ยมันทำให้เราถือได้ถนัดแล้วก็ตีลูกได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ก้านของมันเนี่ย ไม่มีความสะท้านเลยนะต้องบอกว่าตัวก่อนๆของ VS ที่ราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยมันก็จะมีความสะท้านอยู่นิดนึงนะคะแต่ตัวนี้ไม่ใช่เลยนะ คือก้านมันทำออกมาได้ดีมากๆนะคะเป็นก้านที่แบบมันเหมือนไม้ราคาแบบ 4,000 5,000 อ่ะ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะคือพูดจริงๆคือไม้ตัวเนี้ยเป็น ราคาถูกอันแรกที่แป้งรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันทำได้ดีมากๆอ่ะถ้าสมมุติว่า VS ทำไม้แล้วก้านแบบทรงนี้ไปเรื่อยๆนะแป้งว่าแบบโอ้โห แบรนด์อื่นนี่น่าจะกินยากอะแล้วก็ ก้านอ่ะมันจะเป็นก้าน กลางเนาะในสเปคเป็นก้านกลางนะคะแต่ว่าแป้งตีแล้วเนี่ยมันเป็นการค่อนแข็งนะทำให้เราคุมลูกได้ดีขึ้นเนาะวางลูกได้ดีนะคะแล้วก็ดีดเนี่ยก็ยังทำได้แบบดีมากๆนะคะไม่ได้แบบเป็นภาระแขนหรือว่าต้องข้อมือดีอะไรถึงจะดีดไปนะมันช่วยส่งแรงได้ดีนะคะ ส่วนลูกตบเนี่ยถ้าใครที่เป็นสายบุกเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะเพราะว่า คือด้วยความที่แป้งชอบไม้สายสปีดแป้งก็จะรู้ว่า มันจะบุกได้ไม่แรงเนาะแต่กับไม้ตัวนี้แป้งก็ยังรู้สึกว้าวกับมันว่ามันบุกได้ดีกว่าที่แป้งคิดไว้นะแต่ถ้าใครที่เป็นคนที่ตีไม้สายบุกมาเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบสิ่งนี้ไงเพราะว่ามันจะบุกได้ไม่เต็ม 100% แบบที่ คนตีไม้สายบุกเขาคาดหวังเนาะ แต่ว่ามันก็จะแลกมากับความเร็วที่เราจะได้จากไม้ตัวนี้แทนนะคะ เพราะว่า ไม้บุกกับไม้ที่เป็นสายสปีดเนี่ยมันไม่ไปด้วยกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ถ้าถามว่าไม้ตัวนี้มันใกล้เคียงกับไม้อะไรนะความรู้สึกแป้งอ่ะมันใกล้ๆกับยู่หลงนะ คือมันออก balance เนาะ ยู่หลงเนี่ยจะออก balance กว่าด้วยซ้ำอันนี้จะมีหัวมีน้ำหนักหน่อยๆนะ มันใกล้ๆเคียงกับอันนั้นเลยอะ คือก็มีน้องที่เขาใช้ยู่หลงแล้วเขาก็ถามแป้งว่าแบบเขาจะ เปลี่ยนไปใช้ไม้อะไรดีเพราะว่าไม้เขาหักอะไรเงี้ยแป้งก็เชียร์ตัวนี้เลยนะแล้วก็ มันเป็นไม้ที่แป้ง ตีแล้วอยากตีอีกอะมันตีสบายมันไม่ต้องปรับอะไรเลยนะคะก็มีหลายคนนะคะที่ถามว่าไม้ประจำแป้งคือตัวไหนนะก็ต้องบอกว่าต่อไปเนี่ยแป้งคงตีตัวนี้แล้วแหละเนาะถ้ายังไม่มีไม้ตัวไหนมา ให้ลองแล้วถูกใจอีกนะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แป้งใช้ประจำแล้วล่ะเนาะเพราะว่ารู้สึกชอบมากเลยนะคะแบบ feel มันดีอะคือปกติเนี่ยแป้งก็จะตีพวก Nanoflare 700 Victor Hypersonic เนาะคือ Hypersonic เนี่ยหัวมันจะหนักกว่านี้หน่อยนะแต่ว่า ตัวนี้มันจะได้ความ balance มากกว่ามันก็ทำให้เราวางดีอะไรดีอะไรเงี้ยแต่ Hypersonic ก็ยัง รู้สึกว่ามันตบได้แรงกว่านะด้วยความที่หัวมันมีน้ำหนักกว่าเนาะแล้วก็ความเร็วเนี่ยแป้งว่าเนี่ยก็เร็วพอๆกับ Hypersonic เลยนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยถูกกว่าเป็นเท่าตัวนะ แล้วก็ถ้าเทียบกับ Nanoflare 700นะคะ Nanoflare 700เนี่ย มันจะก้านมันจะ มีความนุ่มกว่าอันนี้มันจะออกบุกมากกว่า Nanoflare 700 เทียบกับ Kissbot XLTD แล้วกันเนาะด้วยความที่ มันออก balance ค่อนบุกเหมือนกันนะคะก็ ตัวนี้จะตีสบายกว่าเยอะเลยด้วยความที่ก้านมันอ่อนกว่าเด้งกว่านะแต่ตัวนั้นนะมันจะได้ความแน่นแล้วก็ตบหนักใครที่แข็งแรงเนี่ยก็ไปตัวนั้นเลยนะคะแต่ใครที่แบบเป็นสายแบบ นิ่งหน่องแบบแป้งนะ แป้งเชียร์นี้เลย มันช่วยเราอะไม้อะ ก็ สำหรับใครที่ กำลังหา ไม้ ราคาเริ่มต้นนะคะแล้วก็ชอบสไตล์ ออลาวเนาะกึ่งบุกก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่แป้งเชียร์มากๆนะรู้สึกชอบมากเลยคือใจเนี่ยยังอยากจะไปซื้อสีขาวอีกอันนึงเลยนะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะราคาแค่ 1,990 บาทนะแถมเอ็นแถมกิฟต์ด้วยครบจบใน แบงค์เทา2ใบนะคะมีทอนอีกนะ ก็ตัวนี้แหละเป็นตัวที่แป้งคิดว่าน่าจะขายดีมากๆนะคะของทาง VS เนาะเราก็ต้องขอบคุณทาง VS นะคะที่ส่งไม้มาให้ลองเนาะไม้นี้เป็นอะไรที่ชอบมากๆนะคะ ก็ใครที่อยู่พิษณุโลกนะคะก็ยังไปหาซื้อได้ที่เดิมนะคะที่ร้าน KS Sport นะคะส่วนใครที่ ซื้อออนไลน์หรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะเดี๋ยวแป้งจะใส่ลิงก์ของ Shopee ไว้ให้เนาะก็ร้านนี้คิดว่าน่าจะถูกที่สุดแล้วนะคะก็ในช่วงเวลาที่มีโค้ดเนี่ยมันก็จะลดไปอีกนะเหลือแค่ประมาณ 1,600 1,700 ประมาณนี้นะคะก็ถูกมากเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ